งานซ่อมและ Test แม็กไดรฟ์หมายเลข IM737152
ลงไปบอก
ทำการ test
ตัวนี้ทำได้โคนครับ
การ encode ข้อมูลเข้าไป
ลบแล้ว ลบ
โอ้ยลบโต๊ะ
ทำการอ่านข้อมูล
แล้วโต๊ะหนูอ่ะจริง
ข้อมูลมาปกติ ทำการเคลียร์ข้อมูลใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป ทำการ encode อีกครั้ง
ๆเอาไว้อยู่วันนั้นอะ
พี่บอกจะกินไหนเลย
ทำการอ่านข้อมูลอีกครั้ง
เพราะผมจะไม่ให้พี่กิน
อ่ะพี่ผมไม่กินอันอื่นนอกจากอันนี้
ข้อมูลมาปกตินะครับ
พอพี่ไม่กินอันอื่นนอกจากอันนี้
หมายเลขงานซ่อมจะเป็นหมายเลข
ดี ที่สุด โคตรใจร้าย
ผมคนใจดีจะตาย
0121/255
ผมคนดีจะตาย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
พี่ก็เป็น